人の運命はすべてあまねく光をもたらすお方によって。
ここからはいろんなものが見える。あんたはどうかな。
汝らに選択の余地はない。頭を垂れて世に従え。
変わらないものなんてないわ。永遠の繁栄もね。
我らは千年王国の守護者、円卓の騎士。残すにあたわぬ人類を排斥する。
สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีแฟนๆชาว Fate ทุกคน แล้วก็สวัสดีแฟนๆของช่อง BasSenpai ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้มากับการแนะนำตัวละครในเกม Fate/Grand Order แต่อย่างใด แต่วันนี้มากับการอัปเดตข่าวสำหรับแฟนๆชาว Fate นะครับที่อ่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้อ่านข่าวหรือบางคนอาจจะไม่ได้แบบ ติดตามเว็บไซต์ของทาง Fate/Grand Order ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับผม ก็สำหรับแฟนๆชาว Fate นะครับผมหลังจากที่ได้ดู Fate นะครับภาคของ Fate Grand Order เซนไทมาจูเซนเซนบาบิโลเนียนะครับผมหลังจากที่จบไปค่อนข้างที่จะได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ไม่ใช่ว่า Fate ของเราเนี่ยจะนิ่งนอนใจที่ไม่ทำภาคต่อแต่อย่างใดนะครับ Fate ของเราเนี่ย <laughs> เตรียมที่จะปล่อยภาคใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับสองภาคเลยทีเดียว กับภาคนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นอีกภาคหนึ่งนะครับที่แฟนๆชาว Fate เนี่ยโหยหากันมาค่อนข้างนานเลยนะครับ กับบทบทนี้นะครับกับบทของคาเมรอต ถือว่าห่างกันไม่มากนะครับถ้าจะรับชมได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับจากเก่า จากที่ฉายของภาคบาบิโลเนียไปเนี่ยก็มีการเรียงต่อคิวกันมาเลยนะสำหรับ Fate นะครับในภาคของอนิเมะเนาะ ก็สำหรับ Fate Grand Order นะครับชินเซนเอนตาคุเดียวกิคาเมรอตภาคแรกเนี่ย ซึ่งชื่อภาคก็คือ Wandering Agateram นะครับผม ได้ก็ฉายในญี่ปุ่นไปวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผม หลังจากที่เลื่อนฉายจากกำหนดเดิมก็คือวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับเนื่องจากการระบาดของโควิดเนาะ ก็คือบทของภาคคาเมรอนเนี่ยบัญชีทางการ Twitter เนี่ยของภาพยนตร์แอนิเมชัน Fate Grand Order ชินเซนเอตาคุเดียวกิคาเมรอตภาคแรกเนี่ย ได้มีการนะปล่อยตัวอย่าง teaser สำหรับ Wandering Agateram นะครับผมโดยตัวอย่างนี้นะครับได้เผยว่ามีเพลงประกอบในชื่อว่านะครับโดคุฮาคุ ขับร้องโดยคุณนะครับซากาโมโตะมายะ ผู้ที่ให้เสียงพากย์นะครับเป็นลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับแล้วก็คุณซากาโมโตะมายะเนี่ย ก็เป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่ให้เสียงพากย์ตัวละครที่ค่อนข้างที่จะคุ้นหูคุ้นตาและหลากหลายเรามากๆเลยอ่ะแบบมากจริงๆอ่ะ อย่างเช่นนะครับโยนออฟอาร์ค ลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับผมมันจะเป็นอ่าคุณธรรมโยะในไยบะแล้วก็มี แล้วก็มีเมอร์ลินนะครับในนานาสึโนไทไซด้วยนะครับผมต้องว่าเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่มีผลงานในวงการอนิเมะเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาเรื่องพอตัวเลยนะครับผม หลังจากที่เรารู้นะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนขับร้องเพลงประกอบใน เพลงของโดคุฮาคุแล้วเนี่ยเรามา เราก็มาดูนะครับภาพของ Visual Novel นะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้โดยภาพ Visual Novel ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพของเซอร์เบเดเวียซึ่งเป็นตัวละครหลักนะครับที่จะโผล่มาใน Fate Grand Order ในภาคของคาเมรอตของเรานั่นเองโดยให้เสียงภาคโดยครับคุณมิยาโนะมาโมรุเองซึ่งนะผลงานที่แกพากย์นะครับที่เด่นนั่นคืออ่าอย่างยากามิไรแล้วก็มีเดดคิดแล้วก็มี ฟุบุคิชิโร่เป็นต้นนะครับผมแล้วก็มีอีกตัวละครหลายๆตัวเลยนะครับที่ทุกคนนะคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยนะครับในวงการอนิเมะของเรา ซึ่งนะครับเซอร์เบดิเวียเนี่ยเป็นหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมของกษัตริย์อาเธอร์นะครับผู้เป็นหนึ่งในตัวละครหลักสำคัญของบทนี้เลยนะครับที่ ซึ่งตัวละครเอกแล้วก็น้องมาชูเนี่ยจะได้ไปเผชิญหน้านะครับในบทของคาเมลอตนี่เองซึ่งบทของคาเมลอตนะครับก็ใช่ว่าจะมีแค่ภาคแรกภาคเดียวนะครับก็จะมีทั้งสอง part นั่นเองครับผมเป็น part ที่หนึ่งกับ part ที่สองว่าเป็นบทหนึ่งบทสองงานกว้านไปนะครับ ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเว็บไซต์ภาพยนตร์อนิเมะเนี่ย Fate Grand Order ชินเซ็นเอนตาคุเรียวกิคาเมลอตเนี่ย ได้ปล่อยภาพ visual novel แรกนะครับของภาคที่สองนั่นคือที่ได้ชื่อภาคว่า Paladin นะครับ Agateram นะครับผมเดี๋ยวมีกำหนดฉายในช่วงฤดูใบไม้ผลิในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยเองนะครับ ก็เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับที่แฟนชาว Fate เนี่ยโหยหากันมากเลยนะครับในบทของคาเมลอต เมื่อเป็นบทที่เป็นบทของอัศวินโต๊ะกลมอย่างแท้จริงมีตัวละครหลากหลายตัวนะที่ทำให้เราหวนคิดถึงนะครับอย่างอย่างอย่างตัวละครอย่างอาเทเรียนะครับแล้วก็อีกหลายตัวเลยทีเดียวก็สำหรับ Fate Grand Order นะครับได้เป็นภาคที่ชื่อว่าค่อนข้างที่โหดหินเอาเรื่องๆเลยนะครับผมสำหรับบทของคาเมลอตนะครับผมเป็นภาคที่นะครับช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยได้ชื่อว่าเป็น บทบทหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็ ผ่านค่อนข้างยากเลยนะครับต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างยิ่งยวดเลยนะครับที่ผ่านบทนี้ไปนะครับสำหรับบทของคาเมลอต ก็มีอีกภาคหนึ่งนะครับที่หลายๆคนติดตามมากเลยนะครับ และอีกบทหนึ่งนะครับที่คนค่อนข้างที่ใฝ่หานั่นคือบทของโซโลมอนนั่นเองนะครับผมที่ทุกคนเนี่ย อยากจะดูให้นะ จะดูให้ได้เลยทีเดียวสำหรับบทของโซโลมอนนั่นเองก็จากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้เรานะครับต้อง รอดูกันก่อนนะครับว่าบทของคาเมลอตเนี่ยที่เราจะได้ดูในไทยเนี่ยจะมาวันที่เท่าไหร่นะครับผมเราต้องติดตามมันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ถึงอนิเมะ Fate อีกเรื่องนึงนะครับที่จะเข้าฉายในเร็วๆนี้นะครับผมซึ่งนะครับเผยตัวอย่างแล้วก็ชื่อภาคของ The Movie มาแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Fate Kaleid Liner Prisma Illya นะครับผมในภาคใหม่นะครับผม ก็เป็นภาคที่ต่อจากอันเดิมเลยนะครับนับเป็นตัวอย่างที่สองเนี่ย นับเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เปิดตัวนะครับเอริยาในชุดของเซเบอร์เนี่ยเมื่อครั้งก่อนไปแล้วนะครับ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเนี่ยของอนิเมะซีรีส์ Fate Kaleid Liner Prisma Illya เนี่ยได้มีการเผยข้อมูลนะครับของภาพยนตร์อนิเมะภาคใหม่ ได้ใช้ชื่อว่านะครับเกคิโจบัน Fate Kaleid Liner Prisma Illya Licht นามาเอะโนไนไซโจ พร้อมกับเผยภาพนะครับ visual novel นะมาให้ดูอีกด้วยนะครับผม สำหรับนะครับเกคิโจบัน Fate Kaleid Liner Prisma Illya เนี่ยหรือว่าสาวน้อยเวทมนต์นะครับผม ในบทของลิชนะครับสาวน้อยไร้นาม จอกชายนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับแต่น่าเสียดายนะที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาเลยนะครับผมซึ่งนะครับสาวกของน้องอิริยาก็ต้องติดตามกันไปก่อนเลยนะครับผม ซึ่ง Fate Kaleid Liner Prisma Illya เนี่ยเป็นผลงานมังงะนะครับของอาจารย์ฮิโรยาม่านะครับผมซึ่งลงในนิตยสาร คอมเอช นะครับในปี สองพันเจ็ด นะครับโดยเป็นการนำเอาตัวละครเนี่ยอย่างอิริยาสตีลฟอนไอซ์เบิร์นครับจากซีรีส์ Fate Stay Night เนี่ยมาเป็นสาวน้อยเวทมนต์นอกจากนี้ครับยังถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะทีวีซีรีส์นะครับถึงสี่ภาคนั่นก็คือ Fate Kaleid Prisma Illya เนี่ยที่ฉายในปี สองพันสิบสาม แล้วก็ Fate Kaleid Prisma Illya เนี่ยที่ฉายในปี สองพันสิบสี่ นะครับแล้วก็ Fate Kaleid Prisma Illya เนี่ยที่ฉายในปี สองพันสิบห้า และสุดท้ายนะครับในในภาคที่สามนะครับผมในปี สองพันสิบหก นั่นเอง พร้อมกับ โอ วี เอ นะครับอีกสองภาคและภาพยนตร์นะครับ Fate Kaleid Prisma Illya นะครับ เซคันโนชิไกนะครับผมออกฉายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เราก็ต้องรอดูนะครับ Fate ของ Kaleid Prisma Illya ในภาคนี้นะครับผมก็จากที่ผมนะฮะได้ดูภาคนี้มาก็ถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งนะครับที่ของ Fate เนี่ยที่ค่อนข้างที่สนุกเลยนะครับที่ภาคนี้นะครับเราจะโฟกัสในเรื่องของตัวอิริยานะครับน้องอิริยาของเราในฐานะของสาวน้อยเวทมนต์นะครับแล้วก็มีน้องบิยูนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะน่ารักเอาเรื่องเลย ซึ่ง Fate ก่อนหน้าที่เป็นภาคนี้นะครับเป็นภาคล่าสุดซึ่งมีการปรากฏตัวของเอมิยะชิโร่มาด้วยนะครับผมซึ่งว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทำให้นึกถึงตัวละครเก่าๆนะครับอย่าง เอมิยะของเรานั่นเอง ก็ต้องว่าเป็นแค่ข่าวนะครับสำหรับ Fate ทั้งสองภาคนะครับผมที่จะปล่อยออกมาในเร็วๆนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ต้องมาเป็นแค่ข่าวจริงๆนะครับซึ่งเราไม่สามารถนะครับคาดเดาได้เลยว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์โควิดของเราเนี่ยจะทำให้อนิเมะ ใน Fate ของเราเนี่ยเลื่อนไปถึงขนาดไหนนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันไปพร้อมๆกัน ก็ถือว่ามาแปลกนะครับสำหรับผมใน part นี้นะครับผมซึ่งผมไม่ได้มากับการทำสิบอันดับการจับตัวละครในอนิเมะหรือว่าเป็นการทำประวัติตัวละครในเกม Fate Grand Order แต่อย่างใดแต่อย่างใดเลยนะครับผมแต่มากับการเล่าข่าวนะครับของ Fate นะครับที่จะปล่อยออกมาในภาคของอนิเมะในเร็วๆนี้นะครับผม ก็นะครับใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าอยากให้ผมทำต่ออีกในการอัปเดตข่าวต่างๆนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันรับฟังเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับของเพจ Akibatan นะด้วยนะครับผมที่อนุญาตให้ผมนำข้อมูลนะครับจากในเว็บไซต์แล้วก็ในเพจเนี่ยมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีผลงานต่างๆมานาเกี่ยวกับอนิเมะออกมาเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่ใช่มีแค่ Fate นะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า โย่